ก็ขอเจริญพรท่าน สาธุชนทุกท่านนะ วันนี้ สถานการณ์ก็ยัง ไม่ปกติอยู่ นะผู้ตอบก็อยู่อีก ที่หนึ่งผู้ถามก็อยู่อีกที่หนึ่งนะคนละทิศคนละทางกันอยู่ตอนนี้ นะ หลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะ แล้วเข้าพรรษาแล้วพระทำไมไม่อบรมจัดอบรมอะไรที่อื่นได้อันนี้ก็เรียกว่าสัตหะกรณียะนะเวลามี โยมนิมนต์มาแสดงธรรมเนี่ยพระก็สามารถที่จะไป รับกิจนิมนต์ เพื่อ เกื้อกูลแก่พระศาสนาได้หรือแม้กระทั่ง หลวงพ่อโยมแม่ป่วยอะไรเงี้ยนะก็สามารถที่จะไปเพื่อดูแลได้หรือเพื่อนสหธรรมิก ภิกษุภิกษุณี นะสามเณรสามเณรีสิกขามานา นะ มีเหตุที่จะต้องลาสิกขาก็ไปเพื่อที่จะไป ห้ามปรามหรือไป ช่วยเหลือได้อะไรอย่างนี้เป็นต้น นะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของพระวินัยนะ นั้นพระวินัยนี่เป็นเหมือนกับ เปลือกของ ต้นไม้ที่ไว้หุ้มแก่น นะ แต่ถ้าเราไปดู ในพระไตรปิฎกพระพุทธเจ้าก็จะทรงสรรเสริญว่าพระวินัยนั้นเป็นเหมือนรากแก้วของต้นไม้ นะพระวินัยก็คือเครื่องมือในการที่จะควบคุมให้สังคมสงฆ์อยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข แต่นี้ถ้าไม่มีวินัยสำหรับควบคุม ก็จะต่างคนต่างทำแล้วก็เปะปะกันไปหมด แต่ในขณะเดียวกันตัวแก่นจริงๆก็คือตัว ธรรมะที่เป็นกฎของธรรมชาติทั้งหลายเนี่ยซึ่ง นะไม่ว่าจะเป็นพระหรือเป็นญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาก็ต้อง นะเข้าให้ถึง นะตัว แก่นนั้นให้ได้ไม่งั้นเราก็จะนะคงจะได้แค่รากอย่างเดียวนะหรือได้แค่เปลือกอย่างเดียวแล้วเข้าไปไม่ถึงแก่น นะ เหมือนกับทุเรียนที่ จะต้องมีเปลือกที่เป็นน้ำแหลมห่อหุ้มอยู่ไอ้น้ำแหลมนั้นบางทีก็กินไม่ได้หรอก แต่ว่าถ้าไม่มีเปลือกเนื้อทุเรียนนั้นอะไรอร่อยก็คงจะมีไม่ได้เหมือนกันนะก็คู่กันไปอยู่อย่างนี้ นะ นั้น ในเวลาที่เราภาวนาเนี่ยสิ่งหนึ่งที่จะต้อง มีร่วมอยู่ด้วยก็คือ ในเรื่องของศีล นะซึ่งจะเป็น เครื่องมือในการที่จะ ปกป้อง ตัวเราไม่ให้เข้าไปใกล้สิ่งที่มันเป็นอกุศลทั้งหลาย นะถ้ามีอกุศลครอบงำอยู่ นะ แล้วก็ ไม่มีสติสัมปชัญญะที่จะเข้าไป ควบคุมดูแลจิตตัวเองนะก็อาจจะทำให้ผิดศีลได้เพราะฉะนั้นทั้งสองอย่างก็ต้องเกื้อกูลกันนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของศีล สมาธิปัญญานะทีนี้พอเราพูดถึงเรื่องของ ศีลสมาธิปัญญาแน่นอนว่าสิ่งที่จะต้องมีมาก่อนหน้านั้นก็คือเรื่องของสติสัมปชัญญะ นะถ้าขาดสติสัมปชัญญะเสียแล้วเนี่ยศีลก็มีไม่ได้ สมาธิก็เกิดไม่ได้ปัญญาก็มีไม่ได้ทีนี้ในขณะที่พูดถึงเรื่องของสติสัมปชัญญะก็แปลว่าในขณะนั้นนะศีลสมาธิปัญญาก็มีร่วมอยู่ด้วยนะมันเกื้อกูลกันอยู่อย่างนี้ นะขาดอย่างใดอย่างหนึ่งก็ไม่ได้ นะเพราะฉะนั้น นะวันนี้ก็เดี๋ยวจะได้ตอบปัญหากัน นะอาจจะตอบไม่เต็มเวลาเพราะที่อาตมาอยู่นี้ก็ไม่มีนาฬิกาที่จะดูตอนนี้โทรศัพท์ที่ใช้ถ่ายก็ต้อง ใช้ถ่ายอยู่นะไม่สามารถที่จะดูนาฬิกาจากโทรศัพท์ได้ตอนนี้ก็อาจจะ เลิกก่อนหรือเลิกหลังอันนี้อาตมาก็ไม่รู้นะฮะขอเชิญคำถามเลย
กราบนมัสการพระอาจารย์เจ้าค่ะ จากคุณประภัสทาง inbox เพจณวังหิน กระผมขออนุญาตสอบถาม ในกรณีที่เราฝึกสมถะ พระอาจารย์มีวิธีอย่างไร เพื่อเป็นกลอุบายให้จิตสงบได้เร็วที่สุดครับ ขอพระอาจารย์เมตตาสอนด้วยครับ
เรื่องของสมถะนี่เป็นเรื่องที่ต้องเรียนรู้ถึงเรื่องของจริตด้วยนะอยากให้โยมลองไปดูเรื่องของจริตลองไปค้นดูใน Google ก็ได้นะน่าจะมีอธิบายไว้อยู่ว่า จริตอะไร เหมาะแก่กรรมฐานแบบไหน นะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเอาแล้วเราไม่มีความรู้อย่างนั้นหรือต่อให้รู้เรื่องของจริต เรื่องของสมถะนี่ก็ต้องควรจะต้องมีครูบาอาจารย์คอยดูแลใกล้ชิดด้วยงั้นเราอาจจะหลงทางได้ง่าย ก็เอาวิธีการง่ายๆคือเจริญอานาปานสตินะเพราะว่าตัวอานาปานสติเองเนี่ย นะ ใช้สำหรับคนที่มีโมหะจริตก็ได้คนที่เป็นมีวิตกจริตก็ได้ หรือที่จะพูดง่ายๆกว่านั้นตัวอานาปานสติเนี่ยเป็น นะวิหารธรรม นะเป็นเครื่องอยู่ของพระอริยบุคคลมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วแหละนะเจริญอานาปานสติไป อยู่กับลมหายใจนะรู้อยู่กับลมหายใจในปัจจุบันขณะนะ ทำต่อเนื่องเนืองๆไปโดยที่ไม่ต้องสนใจอารมณ์อื่นก็ได้นะ อะไรกระทบเข้ามาเช่นอารมณ์ที่กระทบเข้ามาทางตาหูจมูกลิ้น กายใจอย่างอื่นไม่สนใจฉันจะรู้อย่างเดียวคือรู้การกระทบของลมที่ปลายจมูกหรือโพรงจมูกนี่เป็นต้น ทีนี้ถ้าสนใจอยู่อย่างเดียวอย่างเงี้ยมีสติสัมปชัญญะอยู่เนี่ยก็จะช่วยให้ จิตลงไปสงบได้ง่ายขึ้นนี่ถ้าจะทำสมถะในเบื้องต้นก็ต้องอย่างนี้ก่อนแต่ปัญหาก็คือ บางคน ไม่ได้มีสมถะเป็นฐาน หมายถึงว่าจิตเป็นคนที่จิตสงบยากมีความคิดอะไรเยอะแยะไปหมดเลยอันนี้ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไป จดจ่ออยู่กับเรื่องของสมถะอย่างเดียวนะเพราะบางทีเราสามารถที่จะเจริญ สติไปก่อนได้เลยแล้วผลจะตามมาว่าจะเป็นสมถะหรือวิปัสสนา ก็ไม่สำคัญไม่จำเป็นที่จะต้องไปเลือก นะเพราะว่าเวลาเราภาวนาไปแล้วเนี่ยบางทีสมถะภาวนาก็เดินคู่กันไปตลอดสาย พอจิตเหนื่อยก็ลงไปพักอยู่ในความสงบ นะพอหายเหนื่อยหายล้าหายท้อแล้วก็ถอยออกมาพอจิตมีกำลังแล้วก็ถอยออกมาแล้วก็พิจารณาอารมณ์ต่างๆที่มากระทบไปอันนี้คือเรื่องของ นะวิปัสสนากรรมฐานก็จะคู่กันไปอย่างเงี้ยอยู่ตลอดสายของเขา นะ ถ้าเราไม่มีครูบาอาจารย์ที่ แน่นอนชัดเจน นะที่จะคอยแนะนำได้อย่างต่อเนื่อง นะหรือแม้กระทั่งพอเราไปดูเรื่องของจริตเองแล้วเราก็ไม่เข้าใจว่าตกลงเรามีจริตไหนแน่เพราะว่า นะบางคนก็คือแต่ละคนก็จะมีอยู่หลายจริตอยู่ที่ว่ามันจริตไหนที่มันแสดงออกมาเด่นกว่ากันนี้เป็นต้นนะ ก็บางทีก็เข้าใจยากอีกเอ๊ะเราจะปฏิบัติแบบไหนดี เพราะฉะนั้นขอแนะนำง่ายๆเลยคือเจริญอานาปานสตินั่นแหละรู้ลมหายใจเข้าออกนั่นแหละง่ายสุดเพราะว่าตัวอานาปานสติเองก็เป็นได้ทั้งสมถะและวิปัสสนาอยู่แล้วนะ ก็ขอเจริญพรแค่นี้เนาะ
จากคุณจงรักทางไลน์วัด วันที่ 70 ถึง 72 ของการปฏิบัติ ได้ฟังพระอาจารย์สุนันท์เล่าก่อนทำวัดเช้า เรื่องการปฏิบัติในช่วงค่ำ บางคนจะมีปัญหาเนื่องจากความอ่อนเพลียทางกาย พอเข้าสู่ความโปร่งโล่งสบาย จะมีอาการเผลอสติคล้ายๆกับการตัดหลับ เหมือนที่โยมเจออยู่บ่อยๆ แต่ยังมีรู้อยู่แต่สติต่ำมากและมีคำพูดของพระอาจารย์ดังขึ้นมาว่า อย่าเก่ง แต่เป็นนักปฏิบัติในห้องแอร์ ตอนค่ำก็เลยออกมาปฏิบัติที่ดาดฟ้า แต่ขอใช้พัดลมช่วย โดยใช้ยุงใช้เสียงจากข้างนอกและความร้อนเป็นเพื่อนในการปฏิบัติ สรุปวันแรกได้ผลไม่เผลอ แต่มีปวดศีรษะเล็กน้อยหลังจากออกจากสมาธิ วันที่สองไม่เผลอไม่มีปวดศีรษะ แต่รู้สึกคันที่ยุงกัด อยากจะเกา รู้สึกไม่ชอบ แต่ทนฝืนไม่ตามใจกิเลส ดูความคัน ดูความไม่พอใจไปเรื่อยๆ และเปลี่ยนมาดูกาย ดูความคิดที่เกิดขึ้น ความรู้สึกคันยังมีอยู่ แต่เฉยๆ วันที่สามเป็นวันที่อากาศร้อนมาก ขณะเดินจงกรมเหงื่อออกมากจนตัวเปียก ใจคิดถ้าหลังจากปฏิบัติเสร็จ ถ้าได้อาบน้ำคงสบายตัว ความคิดปรุงแต่งไปเรื่อยๆ เดินจงกรมต่อสักพักใหญ่ ใจนิ่ง ไม่รู้สึกว่าร้อน ใจโล่ง โปร่งสบายดี แต่กายยังคงมีเหงื่อออกมากอยู่ จนครบ1ชั่วโมง ต่อด้วยการนั่งสมาธิอีก1ชั่วโมง นั่งไปสักพัก รู้สึกสบาย ไม่รู้สึกร้อน สุดท้ายสติต่ำ เผลออีกเหมือนเดิม กราบขอความเมตตาจากพระอาจารย์ช่วยชี้แนะด้วยเจ้าค่ะ
ระวัง อย่างหนึ่งสมมติว่าถ้าเรานั่งสมาธิแล้วออกมาแล้วรู้สึกปวดหัวนี่แปลว่า เราพยายามไปบังคับตัวเองเกินไปนะไปเพ่งอารมณ์มากเกินไปอย่างแรก ทีนี้ที่เผลอก็คือ จิตไปเพลินอยู่กับ อารมณ์อย่างเช่นเพลินอยู่กับลมหายใจเข้าออกอย่างนี้เป็นต้น นะ ทีนี้ไอ้การรู้ลมหายใจไม่ได้ว่าพอรู้ลมหายใจแล้วใช้ได้เลย รู้ลมหายใจอยู่ก็ต้องดูด้วยว่าจิตมันไปเผลอเพลินอยู่กับลมหายใจนั้นไหม มันรู้ชัดจริงๆไหมนะ พระเจ้าใช้คำว่าปชานาติคือรู้ชัด ไม่ใช่แค่รู้เฉยๆนะต้องรู้ชัดด้วยเพราะถ้ารู้เฉยๆมันจะเผลอเพลิน นะแต่พอเผลอเพลินแล้วก็จะดิ่งดับไปอีกนะก็จะเป็นอย่างนั้นสำหรับคนที่ มีถีนมิทธะครอบงำอยู่เพราะฉะนั้นก็ต้อง ระวังอาการเผลอเพลินพวกนี้ด้วย นะ ก็ที่จริงแล้วถ้ายุงมันเยอะก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไป นะทรมานตัวเองขนาดนั้นก็ได้นะจะอยู่ตรงไหนก็ช่างเถอะนะขณะที่เราภาวนาอยู่ก็ให้ คอย หมั่นสังเกตอาการจิตที่เผลอเพลินให้เร็วแค่นั้นแหละนะตัวนันทิราคะเนี่ยนะเพราะว่า พอเราไปเผลอเล่นกับมันอยู่นะจมไปกับมันหรือไหลไปตามมันเนี่ยมันก็จะทำให้จิตดิ่งลงไปละ นะถ้าไม่ดับก็หลับ นะหรือไม่ก็เป็นนิมิตอะไรโผล่มาแล้วก็ไปเพลินอยู่กับนิมิตต่อเรื่อยเปื่อยไปเลยก็จะกลายเป็นอย่างนั้นไปอันนี้ก็ต้อง ไป คอยสังเกตดูคอยระมัดระวังตัวเองดูวันแรกๆอาจจะ ยังหลงเผลออยู่นะแต่พอ นะฝึกสังเกตดูอยู่บ่อยๆมันก็จะเลิกอาการเผลอนี้ไปเองนะจิตก็จะตื่นเต็มที่ขึ้นมาเอง นะขอเจริญพร
จากคุณหมอปิ๊กทางไลน์แอดวัด ขออนุญาตส่งรายงานการปฏิบัติค่ะ ในช่วง1สัปดาห์ที่ผ่านมา วันก่อนมีคำพูดชื่นชมในสิ่งที่หนูทำ แต่สิ่งแรกที่รู้สึกได้คือ จิตไม่ได้ยินดีกับเสียงนั้น มีความขัดแย้งไปในทางลบด้วยซ้ำกับผู้พูดว่าจะยินดีอะไรนักหนา แวบหนึ่งเท่านั้นค่ะ พอเห็นอารมณ์แบบนั้น จิตก็กลับมาเป็นกลางๆว่าไม่มีอะไรที่น่ายินดียินร้ายเลย นี่จิตลงไปเล่นด้วยขณะหนึ่งแล้ว แต่สภาวะใหม่ที่เกิดขึ้น และไม่แน่ใจว่าปฏิบัติถูกต้องหรือไม่ คือมีอาการปวดศีรษะอยู่ 5-6 วันได้ค่ะ ปวดแบบไม่เคยเป็นมาก่อน พอปวดก็เห็นว่าจิตทุกข์ ไม่สุขสบาย ปวดตลอดทั้งวัน พอนึกได้ก็ใช้วิธีรู้เข้าไปที่อาการปวด มันก็ไม่หายปวด ตามดูอาการปวดไปเหมือนเป็นการไปเพ่ง ก็เห็นว่าปวดนี่ไม่ใช่เรา ถ้ามีเราเข้าไปมันก็อยากจะให้หายปวด แต่พอสังเกตว่าพอไปทำงานหรือมีสมาธิจดจ่อกับการทำงานอย่างอื่น โดยที่ไม่ไปสนอาการปวดนั้น มันก็รู้สึกว่าอาการปวดนั้นหายไปชั่วขณะ หนูเลยอยากกราบเรียนถามพระอาจารย์ค่ะว่า เวลามีทุกขเวทนาทางกาย หลังจากที่รู้อารมณ์ปวดแล้ว จะต้องย้ายรู้ไปที่อื่นไหมคะ เช่น ลมหายใจ หรือว่าอยู่กับปวดนั้นไปเรื่อยๆ ในใจรู้สึกขัดๆกับการตามดูอาการปวด เลยเห็นชัดอีกอย่างค่ะว่า เวทนาทางกายนั้นดับยากกว่าเวทนาทางใจมากๆค่ะ จากการตามดูอารมณ์ของจิตแป๊บเดียวก็เปลี่ยนไป ดับไป แต่อาการทางกายนี่ใช้เวลานานกว่าเยอะเลยค่ะ กราบขอคำชี้แนะจากพระอาจารย์เจ้าค่ะ
ที่จริงเวทนาทางกายมันก็เกิดดับเกิดดับนะ มันไม่ได้แช่อยู่ยาวๆอย่างนั้นหรอกนะแต่ที่เรา เห็นว่ามันแช่ยาวๆอยู่อย่างนั้นก็เพราะว่ามันยังไม่ได้เห็นความเกิดดับของเวทนาแค่นั้นเอง นะ ทีนี้ต้องไปสังเกตดูก่อนนะการปวดหัวเนี่ยมันเป็นโรคประจำตัวหรือเปล่าอย่างเช่น ถ้าเราทานยาแล้วมันก็หายปวดนะ หรือไม่เวลาเราไม่ได้ พยายามที่จะกำหนดรู้อะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้ปวดนะแต่พอ กลับมาดูกายรู้ใจแล้วมันมีอาการปวดโผล่ขึ้นมา หรืออย่างที่หมอสังเกตดูนั่นแหละอย่างเช่นพอรู้ว่าไปแล้วเห็นอาการที่มันหายไปเวลาที่เราไม่ได้สนใจมันเวลาที่เราทำงานอย่างอื่นหรือไปเพลินกับงานอย่างอื่นอาการปวดก็หายไปแต่พอกลับมาดูใหม่ก็เห็นอาการปวดยังอยู่ นะ อันนี้คือสิ่งที่ นะ เป็นเพียงสภาวะอย่างหนึ่งนะอันนี้ต้องไปเช็คตัวเองถ้าทานยาแล้วไม่หาย ไปตรวจแล้วก็ไม่มีอะไรดีขึ้นมันก็เป็นของมันอยู่อย่างนั้นนะพอเลิกภาวนามันก็หายพอ ตั้งใจภาวนาอีกมันก็โผล่มาใหม่อีกแปลว่ามันเป็นสภาวะอย่างหนึ่งทำยังไง คนที่มีสภาวะอย่างนี้ นะ ที่จริงแล้วเราไม่มีสิทธิ์เลือกหรอกว่าเราจะต้องย้ายไปรู้อะไรอย่างอื่นไหมเพราะถ้ามันปวดจริงๆมันไปไหนไม่ได้หรอกมันก็อยู่กับปวดนั่นแหละ ทีนี้ก็เหลืออยู่ที่แค่การวางใจว่ายอมรับมันได้ไหมแค่นั้นเอง นะนี่ถ้ายอมรับไม่ได้มันก็ สังเกตดูจิตตัวเองแล้วกันทุรนทุรายไปกับมันไหมอยากให้มันหายไหมแต่ยังอยากให้มันหายมันก็ยังอยู่อย่างนั้น แต่ถ้าจิตเป็นกลางกับมันได้เมื่อไหร่มันจะค่อยคลายจางมันไปของมันเองนี่โดยธรรมชาติของอาการปวดนี้แล้วเราก็สังเกตดูแล้วกันว่าพอมันผ่านไปได้ ครั้งผ่านอาการปวดครั้งนี้ไปได้แล้วมันจางๆหายไปแล้วครั้งต่อไปก็จะโผล่มาอีก นะเพราะว่าบางครั้งนะมันไม่ใช่เรื่องของสภาวะอย่างเดียวมันเป็นเรื่องของวิบากขันธ์วิบากของ ผลแห่งกรรมเก่าที่เคยกระทำมาแล้วมันส่งผลต่อกายนะซึ่งบางคนก็ส่งผลกับใจ นะใจกระวนกระวายทุรนทุรายฟุ้งซ่าน ราคะโทสะเกิดแรงอะไรเงี้ยนะผลแห่งกรรมบางอย่างส่งผลทางใจ ส่วนผลแห่งกรรมบางอย่างส่งผลทางกาย นะมีทุกเวทนาเดี๋ยวก็ปวดหัวเดี๋ยวก็ปวดท้องเดี๋ยวก็ป่วยเป็นโน่นเป็นนี่แปลกๆรักษายังไงก็ไม่หายไปหาหมอตรวจดูก็ หาสาเหตุไม่เจออันนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นโรคกรรม นะถ้าเป็นอย่างนี้ทำยังไง ยอมรับเข้าไปตรงๆซื่อๆเลยไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นยอมรับมันเฉยๆนี่แหละเอามันจะเป็นกรรมก็ยอมรับมันไปว่า มันเป็นสิ่งที่เราเคยกระทำมาแล้วกรรมนี้ก็ส่งผลที่ขันธ์ห้านี่แหละ ส่งผลที่รูปที่นามที่กายที่ใจเนี่ยแหละไม่ได้ไปส่งผลที่อื่นเลย นะแล้วก็ไม่เลือกที่รักมากที่ชังด้วยนะ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนดีคนชั่วมาจากไหนถึงเวลาที่มันจะส่งผลทั้งดีทั้ง ไม่ดีมันก็จะ หรือผลที่เป็นสุขหรือผลที่เป็นทุกข์เนี่ย มันก็จะส่งผลได้ทั้งนั้นไม่ว่าคุณจะเป็นนักปฏิบัติมาจากไหนหรือคนไม่ได้ปฏิบัติอะไรเลยมันก็ส่งผลแล้วก็ไม่ได้ส่งผลเฉพาะเวลาภาวนาด้วย นะมันก็ส่งผลเมื่อมีโอกาสที่จะส่ง นะทีนี้หน้าที่ของเราคือในเมื่อเรามีขันธ์ห้าอยู่ มีรูปนามอย่างนี้ก็แปลว่ามันหลีกเลี่ยงผลแห่งกรรมนี้ไม่ได้อยู่แล้ว เมื่อหลีกเลี่ยงผลแห่งกรรมไม่ได้ นะถ้าเราไปรังเกียจมันพยายามที่จะปรับอารมณ์นี้ออกไปมันก็จะทุกข์ทรมานทุรนทุรายอยู่นั้นเพราะฉะนั้นยอมรับมันนะให้ กายมันทุกข์ไปแต่อย่าปล่อยให้ใจเป็นทุกข์หน้าที่ของเรามีอยู่แค่นั้นนะภาวนาต้องอย่างนั้นเลย นะเราห้ามไม่ได้เพราะว่ากายเองเนี่ยต่อให้เราไม่ปวดหัวมันก็เป็นอย่างอื่น นะยิ่งอายุมากขึ้นก็เริ่มเสื่อมไป ทีละนิดทีละหน่อยเรื่อยไปทุกเวทนาต่างๆก็เริ่มเข้ามาบีบคั้นและอันนี้เป็นธรรมชาติของมันเลย นะเพราะฉะนั้นตอนนี้ปวดหัวก็ดีแล้ว ยอมรับมันเอามันนั่นแหละมาเป็นเครื่องมือในการฝึก นะปวดก็ให้มันปวด ระวังใจตัวเองอย่าให้อยากให้มันหายระวังความอยากหรือตัณหาที่มันจะทำงานร่วมมันจะยิ่งทุกข์มากไปกว่าเดิม นะ ทีนี้ถ้ายอมรับได้นะก็สังเกตดูมันไม่ปล่อยให้จิตเข้าไปจมอยู่กับอารมณ์นั้นได้จิตเป็นกลางต่ออารมณ์นั้นได้ นะมันจะเป็นการชดใช้หนี้กรรม ไปบางส่วน นะแล้วอาการของทุกขเวทนานี้หรืออาการปวดหัวนี้ก็จะค่อยเบาลงไปเบาลงไปเรื่อยๆ นะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่นักภาวนาก็ต้อง ไปลงมือฝึกเอาเองนะก็ขออนุโมทนากับหมอด้วยนะ เอาละหมดคำถามแล้วนะโยมนะที่ยังมีคำถามอื่นอยู่แต่ว่าบางคำถามก็ ดูแล้วก็ยังไม่อยากจะตอบตอนนี้นะ นะโยมก็ไปพิจารณาเองกันแล้วกันโดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวกับความกตัญญูต่อพ่อแม่นะอาตมาว่า แต่ละคนก็มีบริบทแตกต่างกันเนาะก็ยังไม่อยากจะตอบตรงนี้เพราะว่าอาจจะไป คือแต่ละคนก็ มาจาก พื้นฐานที่มันแตกต่างกันนะต้นทุนชีวิตแตกต่างกันหรือมีพ่อแม่ที่แตกต่างกันไป นะสิ่งที่ควรทำก็คือ ก็กตัญญูเท่าที่จะทำได้กันแล้วกันแน่นอนว่าพ่อแม่เราไม่ใช่พระอรหันต์มาจากไหนนะเป็นพระอรหันต์สำหรับลูกก็จริงแต่ไม่ใช่พระอรหันต์สำหรับทุกคนท่านก็มีดีมั่งชั่วมั่งเป็นธรรมดาอย่างนั้น นะเพราะฉะนั้นถ้า เป็นทุกข์กับพฤติกรรมของพ่อแม่หรือพ่อแม่เป็นมิจฉาทิฏฐิอย่างเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าอยู่กับพ่อแม่แล้วมันมีแต่เรื่องทุกข์ไม่ไหวละก็ถอยออกมาก็ไม่เป็นไรแต่ว่า อย่าลืมที่จะทำหน้าที่ของความเป็นลูกอยู่ด้วยนะ หน้าที่ของความเป็นลูกคืออะไรล่ะก็คือยอมรับ นะเราเคยสร้างกรรมร่วมกันมาก็เลยเกิดมาเป็นพ่อแม่ลูกกันในอย่างหนึ่ง อย่างที่สองก็คือถ้าเราจะทดแทนพระคุณอะไรท่านได้ก็ทำ อย่าทอดทิ้งเอาซะเลยนะก็ควรทำ นะแต่ถ้าก็เว้นระยะห่างนิดนึงถ้ารู้สึกว่าพออยู่ใกล้แล้วรู้สึกว่ามันมีความทุกข์มากกว่าความสุข หรือถ้าเป็นไปได้ก็ลองพูดคุยกันบ้างอาตมาว่านะไอ้นี่สำคัญสุด นะอย่าคิดว่าพ่อแม่ทำไม่ถูกแล้วฉันจะหนีอย่างเดียวไม่ใช่ นะลองพูดคุยปรับความเข้าใจ นะ ถ้าท่านเป็นบัณฑิตอยู่บ้านท่านก็จะพยายามปรับตัว นะแต่ถ้าท่านเป็นคนพาลก็ ทำช่วยเท่าที่ช่วยได้แล้วก็ถอยออกมาแค่นั้นเองมันทำอะไรไม่ได้มากกว่านั้นเพราะแต่ละคนก็ สั่งสมกรรมมาแตกต่างกันเนาะ นะเพราะฉะนั้นอาตมาคงจะตอบได้แค่นี้นะ ก็ขออนุโมทนาบุญกับนักภาวนาทุกท่านที่กำลัง ทำความเพียร นะไม่ทอดทิ้งความเพียรอยู่มีความอดทนที่จะฝึกฝนตัวเองนะ ก็คงจะหมดเวลาแค่นี้แหละเนาะแล้วเราจะได้สวดมนต์ทำวัตรเย็นกันขออนุโมทนา